เลยรักฮักเลยนะคะ สนับสนุนโดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจังหวัดเลยค่ะ ดิฉันเกมณีวรรณสุด นักประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศที่สบายนะคะ อยู่ที่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ ไร่นฤมลนะคะ เป็นโมเดลโคกหนองนาโมเดลเกษตร ผสมผสานของพี่ชิงนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่ชิงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปริตาวรรณเพชรนะคะ สวนนฤมลค่ะไม่ใช่สวนนฤมลหลานย่าค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ หาข้อมูลพวกนี้ทางไหนบ้างคะทำไมถึงรู้
ทาง ทาง YouTube ค่ะ เปิด YouTube ดูค่ะแล้วก็ติดตามพวกของอาจารย์ยักษ์อาจารย์อะไรที่นั่นน่ะ
อ๋อเปิด YouTube ดู
ถ้าสนใจก็มาติดต่อได้ค่ะ สถานที่ก็มีพอมีเยอะแยะอยู่
ค่ะ
ถ้าคนเมืองอยากออกมาอยู่ข้างนอกก็มาได้
อาจจะมีการสอนใช่ไหมคะ มีการสอน
ค่ะมาได้ค่ะ
การทำเกษตร
ค่ะ
แบบปลอดสารเคมีใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมีให้เช่าด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะให้ซื้อในอนาคต
อ๋อเป็นเถียงนาน้อยใช่ไหมคะ
จากเถียงนาน้อยค่ะ
อืม
หญ้าแล้วก็หญ้าแฝกแล้วก็หญ้าอะไรนะหญ้าคาเหรอ
ค่ะ
หญ้าคาแล้วก็
มุงหลังคาอ๋อ
เกี่ยวเองเกี่ยวเองมามุงเองมาผัดมามาทำเอง
หรืออาจจะมีการสอน
ค้าขายลอตเตอรี่
อืม
ลูกชายขายอยู่ที่ระยองค่ะ
อ๋อ มีอาชีพลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ลูก จากมีอาชีพลอตเตอรี่ลูกชายขายอยู่โน่นแล้วก็ส่งเงินมาให้แม่
ค่ะ
แม่ก็เลยเก็บไว้
อ
ทีนี้ก็ไม่คิดว่ามาฝากไว้ธนาคารนะคะมันก็ไม่ได้ดอกได้ผลอะไร
ืม
ก็เลยจะมาฝากไว้ที่ดินน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อืมค่ะ
ฝากไว้กับดินกับน้ำ
ฝากไว้ที่นี่
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นการเก็บออมที่ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในการนำเอามาทำการเกษตร
ค่ะ
แบบผสมผสานนะคะ
ค่ะ
ค่ะทำโคกหนองนาโมเดลนะคะทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
อาชีพรับจ้างค่ะรับจ้างทั่วไป
ค่ะ
ก็ทำไร่เชิงเดี่ยว
ค่ะ
จ้ะแล้วก็พอมีเงินสักก้อนแล้วก็มันไม่เหลือน่ะมีเงินน่ะ
ค่ะ
อืมมีเงินก็ใช้ไปก็หมดไปเฉยๆก็เลยคิดว่าเอาเงินเนี่ยมาฝังดินไว้ดีกว่าแล้วก็เอามาฝากน้ำฝากดินไว้
อืม ค่ะ
เวลา
ถ้าเลาสิจ้างเฮ็ดเลาก็จ้างได้ แล้วไทบ้านเขาสิมองแกว่า เขามีเงินเขาก็เฮ็ดได้ตั่ว แกเลยลงทุนใช้แรงใช้แรงกายของเจ้าของเฮ็ดให้ไทบ้านเห็นเลยว่า แกสู้ เออ แก แกสู้กับงานตรงที่แกรักเนี่ย ได้ครับ มีหยังก็หยิบจับมาเป็นรั้วเป็น เป็นสังกะสีร้างหรือว่าเป็นกระเบื้องแกสิเอามาล้อมไป ลำพังแกสิซื้อเฮ็ดเองเลย ลงทุนเลยได้ นี่แหละ อยากให้คนที่เขาบ่มีทุนเนี่ย เขาก็ต้องเฮ็ดได้ เริ่มจากน้อยๆก่อน เริ่มจากที่ว่า เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนี่แหละ นี่แหละตรงนี้แหละที่มัน เกิดแรงบันดาลใจให้คนที่อยากเฮ็ดอยากทำนี่แหละ คือสำหรับงานประจำของผมก็เป็นเออ เป็นรปภ
ค่ะ
อยู่ที่ อบตโคกขมิ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วตอนกลางวันผมก็ต้องต้องออกมาทำสวน ทำสวนของผมเอง
อืมค่ะ
ครับ คือผมมีเวลาช่วง ช่วงนี้แหละ
ช่วงกลางวัน
ช่วงตอนกลางวันครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็
ก็ไปทำงานตามปกติ
ไปทำงานตามปกตินะคะค่ะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสวนไร่นฤมลนะคะ ซึ่งตอนนี้ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ จากการเก็บหอมรอมริบนะคะ จากเป็นอาชีพแม่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานรับจ้าง พร้อมทั้งอาชีพขายลอตเตอรี่นะคะ ได้เงินมาแล้วก็เอามาสะสมไว้เป็นทุนในการทำการเกษตรแบบสมัยใหม่นะคะ ซึ่งพี่เขาก็ชอบ smart farming นะคะ มีการศึกษาข้อมูลจาก YouTube และสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นปีแรกนะคะ หันมาทำเกษตร และเพื่อความยั่งยืนนะคะ ในอาชีพเกษตรต่อไปค่ะ